สวัสดีครับนะครับพามาชมลูกสาทองคำนะครับ ตัวนี้นะครับ สวย ผมก็ขอเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่ เหลือตัวเดียว ขอเก็บนะครับ ตัวนี้ขอเก็บ ขอเก็บไว้เล่นหน่อยนะครับ ก็สีก็ พม่านะครับ ขอเก็บไว้เล่นหนึ่งตัวครับ ผสมมานานแล้วยังไม่เคยเก็บเลยขอเก็บไว้หนึ่งตัวครับ ไม่งั้นไม่ได้เล่นกับเขาเลยครับ ขอไว้เล่นหนึ่งตัวครับ ตัวนี้นะครับ สี สีพม่านะครับ สวยครับตัวนี้โครงสร้างดีใหญ่ ขอเก็บไว้เล่นหนึ่งตัวครับผม สวยจัดนะครับโอ้ ขอบคุณครับผมขอเก็บไว้เล่นหนึ่งตัวครับ